Best of 2025 คลิปนี้นะครับมาคุยกันถึงเรื่อง Magnet กันนะครับ Magnet ที่ผมต้องยกให้เป็น Best of 2025 ในคลิปนี้เนี่ยมี 2 ตัวครับเนื่องจากว่าการใช้งานเนี่ยมันจะขาดขาดกันเกินต่างกันนิดนึงนะครับก็เลยต้องให้ทั้ง 2 ตัวเนี่ยเป็น Best of 2025 ครับก็คือตัวนี้ครับตัวแรกคือเป็น Ulanzi MA30 นะครับมีชื่อรุ่นบอกอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ นะมีชื่อรุ่นบอกอยู่ตรงนี้ หน้าตาเนี่ยจะเป็นเหมือนพวก ที่เปิดขวดอ่ะเหมือนพวกเปิดน้ำอัดลมอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้เนี่ยออกมาน่าจะต้นปีหรือปลายปีที่แล้วนะครับแล้วก็ ใช้แบบว่า โหมันมากครับติดทั้งวันครับแล้วก็ ยังแข็งแรงอยู่นะครับยังไม่มีการพังอะไรครับอีกตัวหนึ่งสำหรับ magnet ติดสมาร์ทโฟนก็คือตัวนี้ นี่คือ SK29 ครับตัวนี้เนี่ยออกมาประมาณ กลางปีค่อนไปปลายปีนะครับตัวนี้เนี่ยก็อเนกประสงค์ขึ้นการใช้งานยืดหยุ่นขึ้นติดกับพวกขาตั้งกล้องที่เป็นแบบ อาคาสวิตก็ได้นะครับหรือว่าเป็นยูก้าก็ได้มั้งน่าจะเป็นยูก้าได้ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยผมก็ชอบอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าทั้ง2ตัวนี้เนี่ย เรามีอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะมันไม่พอนะครับอย่างเช่นตัว MA30 เนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้มีตัวเกี่ยวที่เอาไว้ไปเกี่ยวกับพวก กระเป๋าอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับนี่เป็นพวกแบบเอาไปเกี่ยวกับพวกเป้หรือว่ากระเป๋าสะพายแบบนี้สะดวกมากนะ การใช้งานก็กางออกมาครับมันจะมีตัวยางพื้นเล็กๆแบบนี้นะครับยางพื้นเล็กๆแบบนี้แล้วก็ออกมา วางเป็นแบบนี้ได้เราจะติดสมาร์ทโฟนเป็นแบบแนวตั้งแบบนี้นะครับนี่คือ MA30 นะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับติดเป็นแนวตั้งติดเป็นแนวนอนเนี่ยมันก็ทำได้ง่ายๆครับสำหรับสมาร์ทโฟนที่ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ magnet แบบนี้นะครับของผมใช้เป็น iPhone 11 Pro มันไม่มีครับก็เลยต้องมาติด magnet ต่างหากการใช้งานเนี้ยคือแข็งมากครับ หลายๆตัวเนี่ยของตัว ที่เป็น magnet จับสมาร์ทโฟนเนี่ยแข็งทุกตัวนะครับแต่ว่ามันได้ ท่าเดียวนะครับได้ท่าเดียว เจ้าตัว SK29 เนี่ยมันก็เลยออกแบบมาให้แบบว่ายืดหยุ่นสามารถเป็น freeform ไหนก็ได้ด้วยเนี่ยมันยืดแบบว่าได้หมดนะครับแล้วก็ขาเนี่ยผมว่ามันมั่นคงกว่า MA30 นะครับแล้วก็ราคาสูงกว่านิดนึงนะครับสูงกว่านิดนึงคือขาถึงแม้มันจะเป็นแบบเหมือนหุ่นยนต์อย่างเงี้ยแต่พอวางบนโต๊ะแล้วเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแรงเลยนะ วางเป็นแบบนี้ได้เราก็ติดเข้าไปได้เลย คือการใช้งานของ MA30 เนี่ยมันมีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้เลยก็ยืดสูงยืดต่ำได้นะครับแต่ว่า balance เนี่ยก็ต้องดูนะมันไม่มีใครวางแบบนี้แน่ๆก็คือวางให้มันเป็นรูปทรงอย่างนี้แล้วก็ชาร์จบนชาร์จแบตอะไรได้นะครับทำดูหนังทำดูไฟล์อะไรเนี่ยเป็นแนวนอนแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ก็คือแบบสะดวกมากแล้วนะครับตอนที่ MA30 ออกมาเนี่ยคือชอบมากๆนะครับลักษณะแบบนี้หรือจะเปลี่ยนเป็นแบบการจัดวางตั้งแบบอื่นเนี่ย ก็พอที่จะได้อยู่นะครับประมาณอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ติดเข้าไปนะครับก็แล้วแต่ว่าอยากจะให้สูงขึ้นหรือว่าอยากจะเอาแค่ประมาณแค่นี้พออะไรเงี้ยเนี่ยใช้แค่นี้พอหรือว่า อยากจะสูงขึ้นแล้วก็ทำให้มันสูงขึ้น เท่านี้มันก็สูงขึ้นได้นะครับ ก็พอใช้งานได้แต่ปกติเนี่ยผมจะใช้เป็นรูปทรงแค่อย่างนี้นะครับ แค่อย่างนี้แล้วก็ชาร์จแบตอะไรได้นะครับดูเป็นแนวนอนอะไรก็ปรับได้เลยนะครับแต่คราวนี้เนี่ยมันได้แค่รูปทรงเดียวนะครับตัว SK29 นะครับ นี่ตัวนี้ SK29 ก็ถูกออกแบบมาให้ ผมว่ามัน เป๊ะขึ้นนะมาตรฐานขึ้น ขาเนี่ยมันสามารถกางออกมาได้นะครับมีตัวยางตรงนี้ใช่ไหมมันก็มีตัวยางตรงนี้แล้วก็กางมันออกมาปึ๊บ เนี่ยดูมั่นคงขึ้นมากๆครับแล้วก็ ความกระดกกระเดิดอะไรเนี่ยมันน้อยกว่านะครับมันน้อยกว่า ก็ติดเข้าไป เนี่ยผมก็จะใช้แบบแค่นี้นะครับใช้แค่นี้ในการยืดในการอะไรเนี่ยมันก็ปรับได้อีกเนี่ย เราจะมาฝั่งนี้ก็ได้ นะครับแต่ว่านี่ก็แน่นดีนะครับคือมันรูปทรงเนี่ยมันยืดหยุ่นได้มากกว่าตัวเจ้าตัว MA30 นะครับ MA30 มีแค่นี้นะครับมีแค่นี้ตัว SK29 เนี่ยมันก็ดูแบบว่า ดูมันกว่าดูแบบว่าจะหมุนจะทางซ้ายทางขวาได้แต่ว่ามันก็จะมี balance เสียนะ ก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าเราอยากจะให้มันอยู่ในรูปทรงยังไงนะครับ จริงๆผมใช้แค่อย่างเงี้ย นะ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับหรือจะทำเป็นแนวนอน ก็หมุนไปเลย ก็ดูได้เช่นเดียวกันเนี่ย นะครับทำได้เช่นเดียวกันถึงแม้ตัวมันเองเนี่ยจะมีการบอกว่าเราสามารถเป็นเขาเรียกเนี่ย folder hook เนี่ย folder hook เนี่ย แต่เราไม่ได้ใช้ขนาดนั้นนะครับเราไม่ได้เกี่ยวอะไรเพราะว่าก็เสียวอยู่ก็ใช้แค่นี้แล้วก็มันพับได้เล็กกว่า MA30 นะเล็กกว่า แต่ว่า เจ้า SK29 เนี่ย มันไม่มีแบบเกี่ยวหูหิ้วแบบนี้อันนี้คือไปติดกับพวก เป้กระเป๋าสะพายอะไรได้แต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้ครับเกี่ยวไม่ได้ก็ต้องใส่กระเป๋าเอานะครับก็ถือว่าการพกพาการเก็บเนี่ยก็ต่างกันนิดนึงครับตัว SK29 เนี่ยตรงนี้เป็น ยูก้านะตรงนี้เป็นยูก้าฐาน plate เนี่ยเป็นยูก้าแล้วก็เป็นอาคาสวิตช์ได้ในตัวอย่างเช่นนะครับอย่างเช่น ผมเอามาใส่กับตัวขาตั้งกล้องแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เป็นยูก้าเข้าไปได้เลย นี่ติดเข้าไปแล้ว จะเอาออกแล้วก็กด เป็นแบบเพจปลดเร็ว อ่ะดูมุมนี้ชัดๆนะครับ ก็เป็นแบบ เพจปลดเร็ว เป็นแบบเพจปลดเร็วนะครับ จะติดด้านหน้าด้านหลังก็ทำได้หมด นะ สมมุติเราติดอย่างนี้ แล้วก็ใช้กับขาตั้งกล้องที่มัน มาตรฐานนะครับ มั่นคงหน่อยเนี่ย ก็ติดได้นะครับ ติดได้ จะทำเป็นแนวตั้งแนวนอนก็จัดมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ ปลดก็ปลดเร็วนะครับ เพราะว่าเป็นเพจข้างล่างเนี่ยเป็นเพจแบบ ยูก้านะครับใครใช้ Ulanzi เนี่ยก็จะพอดีเป๊ะหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ใช้ยูก้านะครับ เป็นแบบหนีบๆแบบรุ่นเก่าขึ้นอีก เจ้า SK29 ก็มีให้หนีบอยู่นี่ เพราะว่าฐานเพจของ SK29 เนี่ยเป็นได้ทั้งยูก้าแล้วก็เป็นได้ทั้ง Arca Swiss นะครับ อย่างตัวเนี้ยก็เป็นแบบ Arca Swiss หัวเก่าอ่ะเป็นหัวเก่า ก็ทำได้นะครับ นี่ วิธีปลดออกก็เป็นแบบเพจไม่ได้ปลดเร็วนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Arca Swiss ปลดออกมา ก็เลยหลากหลายกว่านะครับ ในการใช้งานของตัว SK29 ก็ ดูแบบ ติดยึดจับอะไรได้ มากขึ้นนะครับมากขึ้น เพราะฉะนั้น 2 ตัวนี้เนี่ยผมถึงให้เป็น Best of 2025 เลยนะครับ เพราะว่า มันใช้งานต่างกันนิดเดียว ตัว SK29 เนี่ยผมจะเอาไว้ที่ออฟฟิศเลยครับ ก็กางตั้งทิ้งไว้เลย ส่วนตัว MA30 เนี่ยผมก็จะพกติดตัวนะครับ เกี่ยวกับกระเป๋าด้านใน เกี่ยวกับกระเป๋าด้านนอก วันไหนอยากโชว์ก็มาเกี่ยวข้างนอกนะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าพกพาสะดวกแล้วก็ใช้วางชั่วคราวได้ พอเหตุการณ์เป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็เลยจะต้องมี 2 ตัวนะครับ มี 2 ตัวเอาไว้แบบ ที่ออฟฟิศตัวหนึ่งติดตัวไว้ตัวหนึ่งหรือว่าเอาไว้ที่บ้านตัวหนึ่งก็ได้ แล้วก็ติดตัวไว้ตัวหนึ่งครับ เลยทำให้เป็นที่มาของ Best of 2025 Magnet ติดสมาร์ทโฟนทั้ง 2 ตัวนี้ครับ